สวัสดีครับ อี พี นี้เราจะมาเล่น Frost Mage ครับ ตอนนี้มีพิษก็แอบน่ากลัวนิดนึงครับ แต่ว่าก็มี เอช พี มาคอยยื้อสู้กับพิษได้ครับ ถ้าไม่มี เอช พี เราอาจจะโดนแบบพิษแรงๆสวนคืนได้เลยครับ เป็นอีกตัวที่โหดมากในซีซั่นนี้ครับ ที่มี haste นะครับ ซีซั่นที่แล้วก็โหดแหละ แต่ซีซั่นนี้โหดจัดๆเลยครับ ไอเทมชิ้นแรกยังไม่ถูกใจเท่าไหร่ครับ ก็จะเล่นเป็น ulti น้ำแข็ง heal แล้วก็ haste ครับ ตอนนี้มีดาบดำด้วยครับ อันตรายจัดเลยครับ เราเลือกระหว่าง refresh กับเงินครับ เลือกเป็น refresh ครับ เผื่อว่าได้ combo item meta อะไรเงี้ยครับ ตอนที่เรา เพราะว่าตัวตัวละครเรามันต้องมันต้องเล่น ulti น้ำแข็งถูกไหมครับ มันต้องการการเติมน้ำแข็ง อาจจะเสียเปรียบเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขามี haste เยอะอะไรเงี้ย เราก็จะแปะน้ำแข็งเขาได้น้อยลง ทำให้เรา ulti ได้น้อยลงครับ แต่ข้อดีคือถ้าเกิดเราแปะน้ำแข็งเขาได้มากขึ้นนะครับ คู่ต่อสู้จะอดใช้ haste ครับ ประมาณนั้นครับ ฉะนั้นก็อยู่ที่ว่าใครจะแปะน้ำแข็งได้มากกว่ากัน และเราต้าน haste ได้เยอะหรือไม่ครับ มาดูกันว่าจะไหวหรือไม่ครับ มาถึงเจออ้วนชมพูครับ เขารีบซื้อ skill ขึ้นมาก่อนเลยครับ เพราะว่าเขาต้องเสียเลือดจากสร้อยอยู่แล้ว เขาไม่อยากจะเสียเลือดจากคนเพิ่มครับ โอ้โห แต่ซวยจัดครับ สอง skill แพ้ศูนย์ skill ครับ ถ้าเป็นฮีอ่า spike heal เขาน่า น่าจะชนะสบายครับ แล้ว skill แรกเรามาแล้วครับ เป็น Healing Ultimate แล้วเดี๋ยวเป็น Basic Haste ครับ อย่างที่บอกก็คือเราจะเล่น ulti น้ำแข็ง heal แล้วก็ haste ครับ ซึ่งอาจจะติดโล่ เอ้ย ติดเลือดมาเล็กน้อยหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวค่อยดูตอนท้ายครับ ถ้าคนเล่น เอช พี กันเยอะ พิษเยอะอะไรเงี้ย อาจจะต้องไปทางติดมาด้วยครับ จะเล่นสไตล์เลี้ยงบันนิดๆอะไรเงี้ยครับ ไม่ ไม่ ไม่ซื้อ ไม่ซื้อแบบไปเรื่อยอะไรเงี้ยครับ เน้นแบบว่าคัดแค่ skill ที่ใช้จริงๆครับ ดูแล้วอาจจะเปลืองค่า refresh นิดหน่อยครับ แต่ว่าถ้าได้ skill ที่ใช้จริงๆ มันเต็ม เต็มไวๆครับ มันจะได้เปรียบครับ เช่น ulti heal ulti น้ำแข็งอะไรเงี้ยครับ โอ้โห แล้วเขายิงสวน ulti กลับมาอย่างเจ็บเลยครับ เล่นสาย ulti ซะด้วยครับ พาม่วงคนนี้ มีเบสวูน เอ้ยเบส มีเบส haste เบสพิษ ซื้อ skill มาเยอะครับ แสดงว่าไม่เก็บดอกนะเนี่ย แล้วก็เป็น ulti heal ครับ refresh ไปครับ หา skill key ของเรากันต่อครับ ulti น้ำแข็งครับ refresh ได้อีกหนึ่งครั้ง ยังไม่เจอ skill ที่ต้องการนะครับ ก็ refresh ต่อได้ครับ หา skill ที่ต้องการจริงๆ สายพิษก็ไว้ก่อนครับ ยังไม่รีบครับ แล้วก็ เอช พี ครับ ตานี้ป้าพิษก็แอบตึงอยู่เหมือนกันครับ ตัว skill เขาแบบว่าค่อนข้างตึงนะ พอมี haste แล้วพิษเขาแบบทำ damage ไวมากครับ โอ้โห ไม่ทันครับ damage เขาแรงกว่า เป็น เอช พี Boost ครับ แล้วก็ refresh หา skill กันต่อ ดีทั้งหมดเลยครับ เอาเลือกเป็นน้ำแข็ง haste แล้วก็เป็น ulti heal ขั้นสามแล้ว แล้วก็เป็นมีสอง choice ครับ ulti haste ulti กับต้าน ulti ก็เลือกเป็นต้าน ulti ครับ โอ้โห แล้วอยากได้ครับ อยากได้อยากโดน แล้วโดนเรื่อยๆเลยครับ ไหลครับ ไหล ดอกหายรัวๆครับ โอ้ แล้วมาเจอป้าพิษพอดีเลยครับ ป้าพิษดาบดำของเรา เล่นเป็นสาย เอช พี ครับ ก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ผมว่า ดูแล้วเขาอาจจะเล่น เอช พี Haste หรือเปล่าครับ แต่ด้วยที่เราเราซิ่งมาเมื่อกี้ครับ แบบว่าไหลมาเมื่อกี้ได้ ulti heal ขั้นสี่มาทำให้เราแบบว่ายืนยืนไหวครับ ชิ้นที่สองเข้าร่วมดับดำไหม <laughs> ไหนๆเราก็เลี้ยงบันนะ ฉะนั้น Energy Collector ก็เป็น choice ที่น่าสนใจครับ หรือเป็น Trust Stone ครับ ได้ใช้ได้ประหยัดเงินทุกรอบอะไรเงี้ย ก็เลือกเป็นเลี้ยงบันครับ เปิดไว้ห้าบัน ไป ulti น้ำแข็งของเราต่อ แล้วก็เบรกก่อนเก็บดอกเบี้ย ดีทั้งคู่เลยครับ ว่าจะเติมน้ำแข็งหรือว่าจะต้านน้ำแข็งกักไว้อะไรเงี้ยครับ ถ้าเติมน้ำแข็งมันก็มี haste คอยช่วยเร่งในการแปะ freeze นะครับ ทำให้คู่ต่อสู้เสียค่า haste ลงไปด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็เป็น choice ที่น่าสนใจ กับต้านน้ำแข็งคือกักไว้แล้วก็เอาไปเอากันคนอื่นมาน้ำแข็งใส่เราด้วยครับ จะได้แบบเราจะได้มีโอกาสใช้ haste เยอะๆลงพิษคนนี้ซิ่งขึ้นพิษมาครับ ได้ Poison Damage แล้วด้วยครับ แต่ว่าน้ำแข็งยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ผมเคยพูดไว้บ่อยๆว่า Poison Damage จะแรงมากก็คือต้องตาที่มี Freezing Poison ครับทำให้ Damage ของ Poison Damage อะแรงตามน้ำแข็งที่แปะได้ครับ เลือกเป็นแปะน้ำแข็งเพิ่มมาก่อนครับ อย่างน้อยก็ติดไว้หนึ่ง แล้วก็ refresh หา skill หลักกันต่อครับ โอ้ น่าสนใจครับ Energy Cost ก็น่าสนใจ ส่วน Energy Regen ก็ combo กับ Haste ได้ครับ ยิ่ง Haste เราเยอะๆ เราก็จะมาปล่อย ulti ได้ไวขึ้นครับ แล้วก็เป็น Freeze Ultimate ขั้นสี่แล้วครับ refresh รอ skill ไว้ซื้อรอบหน้าครับ เดี๋ยวจะเก็บดอก ต้าน Haste ก็น่าสนใจครับ ไว้จริงๆ จริงๆ ต้าน Haste มันก็ไม่ได้มีผลมากสำหรับการเติม Haste ครับ อ๋อ เมื่อกี้ผมหยิบไปเพื่อขึ้นน้ำแข็งเป็นหนึ่งดาวครับ แต่ว่ามีผลจริงๆแค่ตัว P Battle Haste เลยครับ หลังๆคือเขาก็เติมกันได้อยู่ดีครับ เติมได้เยอะอยู่ดี คนจะเล่น Haste จริงๆครับ ต่อให้เรามีต้านห้าเราก็สู้เขาไม่ได้อยู่ดีนะ คือ skill ทองเขาไม่ได้ไม่ได้ต้องการ Haste เยอะอยู่แล้วครับ เขาแค่ต้องการ Haste ถี่ๆมากกว่า Energy แจกน้ำแข็งมาครับ สาย เอช พี ตอนนี้มีน่าสนใจที่ เอช พี Charge กับ เอช พี Steal ครับ เลือกเป็น เอช พี Charge refresh หา skill กันต่อ H Heal ครับ อยู่ในบันของเราก็ติดไว้หนึ่ง แล้วก็เป็น P Battle Feed ครับ น่าสนใจ เอามาล้าง Haste คู่ต่อสู้ด้วย แล้วก็ถ้าเรามี skill ทองก็จะได้เปิดแบบ ulti รัวๆครับโหแล้วมาครับไหล ถ้าผมกดตอนนี้ผมก็จะได้สการันตีตอนสองดาวด้วยครับ เป็น P Battle Feed ขั้นสามเลย แต่ว่าเงินไม่มีครับ งั้นก็ซื้อเพื่อขึ้นบันสองดาวให้แปะน้ำแข็งได้มากขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เจอวูฟไรเดอร์สาย ulti ครับ ก็ว่าอยู่ทำไม skill สาย ulti ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ แต่เราแต่เรามี haste เยอะกว่าครับ เอ้ยเรามีน้ำแข็งเยอะกว่าครับ ทำให้ค่า haste ที่เขาต้องการไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ครับ เอาอีกหนึ่งทีครับ เรียบร้อย เกือบโดนมาเฟียไถเงินซะแล้วครับ ตอนนี้ดูค่อนข้างโอเคครับ เดี๋ยวผมจะเก็บดอกเบี้ยให้ครบห้าสิบ ให้ครบห้าร้อยได้ดอกเบี้ยห้าสิบ แล้วเดี๋ยวค่อยซื้อ P Battle Boon ไอ P Battle Feed รอบหน้าก็ได้ครับ เก็บดอกก่อนวนกลับมาเจออ้วนชมพูที่เราเจอราวที่หนึ่งครับ สไปเริ่มเยอะ item combo อยู่ครับ โอ้โห โดนพิษกับ wound ค่อนข้างหนักครับ damage จาก wound ค่อนข้างเยอะเลยครับ สามร้อย เอช พี ขึ้นเป็นหนึ่งดาวครับ แล้วก็เป็น P Battle Fit เต็มแล้วครับ refresh มาเจอสาย haste ครับ ulti haste ติดไว้หนึ่ง ไม่ติดไว้หนึ่งติดไว้เยอะครับ ผมเลือกเป็น stun ultimate ก่อนครับ แล้วก็เติม Haste Freeze ไปครับ ถ้าคู่ต่อสู้ติดน้ำแข็งได้เราจะ gen haste ได้เยอะขึ้นครับ แต่จริงๆ choice skill rare เมื่อกี้ครับ ผมว่าไม่น่ารีบไม่น่ารีบขึ้น stun นะ เพราะว่า skill หลายคนส่วนใหญ่เป็นสาย non project อ่า non projectile ครับ คือไม่ไม่ได้แบบเน้นตีอะไรเงี้ยครับ เป็น skill ที่ออกเองส่วนใหญ่ ฉะนั้นเลือกเป็น ไอเร่ง energy ดีกว่าครับ เพราะว่าพอมี haste แล้วมันเร่งเร็วนะ โอ้พิษหนักจัดครับ พิษวูน วูนหนัก อยู่ไม่ทันเลยครับ ชิ้นที่สามครับ ผมเลือกเป็น ดี วาย Pathot Lot ครับ เพราะว่าเรามีเติม อี เอ็กซ์ พี ใช่ไหม มันก็จะแบบขึ้นสามดาวไวนี้ครับ ผมก็อยากจะได้มาถึงมาถึงแบบเปิด ulti ทองได้เลย เพราะว่าผมมี P Battle Feed ขั้นสามแล้วครับ จะได้แบบพุ่งออกมาเยอะๆเลยครับ refresh หา skill กันต่อครับ แล้วก็เป็น Haste ulti แล้วก็เป็นเติมน้ำแข็งไปครับ โอ้ Haste ulti มาอีกแล้วครับ เอช พี Steal ต้องเริ่มแล้วครับ เริ่มหยิบได้แล้วครับ ตาน้ำแข็งมาเดียวๆอย่างนี้ต้องหยิบเลยครับ แล้วก็เป็น Natural Healing Energy Ultimate เอช พี Heal นี่ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ครับ น่าจะซื้อแค่เอามาติดไว้หนึ่งเฉยๆครับ เผื่อเล่นสายยิงปืน ยิงปืน missile ของสาย haste ครับ เพราะว่าตานี้ไม่มีหลบด้วยครับ มาเจองูสายน้ำแข็งวูน แต่พิษค่อนข้างหนักเลยครับ อือหือ เกือบไปครับ เติมตอนนี้ต้องเริ่มเติม เอช พี แล้วครับ แล้วก็มีเรามี Frost Nova แล้วครับ เดี๋ยวไป Energy Regen ครับ เหมาะกับสาย Haste มากครับ Energy Regen ถ้าขั้นห้านี่คือแบบว่า อี เอ็กซ์ พี อ่า มานาพุ่งไวแน่นอนครับ ตอนนี้เราไม่มีไอเทมสำหรับ heal เลยครับ เรานี่ ใส่สุดเลยครับ ใส่สุด แพ้คือเจ็บแล้วมาเจอป้าดาบดำครับ เมื่อกี้ผมใส่สุดมาเลยครับ Frost Nova ครับ แต่ผมยังไม่มี Cycle Loop นะ ยิงไปครับ หวังว่า ulti ยังไม่ขึ้นไม่โดนครับ ถ้ามี Cycle Loop เราจะ Frost Nova รัวๆได้ครับ ประมาณนั้น สาย คือเราไม่จำเป็นต้องไปถึง haste ทองก็น่าจะน่าจะ work เอ้ย น่าจะไหวครับ อูดอะมาแล้วครับ skill ทองการันตีสามดาวครับ แล้วก็ ulti heal ขั้นห้าแล้วด้วยครับ ทรงเริ่มดีครับ เหลือทำ เอช พี ขึ้น เอช พี ทองได้นี่คือไม่ไม่ต้องกลัวพวกสายสถานะเลยครับ ตอนนี้ เพราะผมคิดว่าผมน่าจะฮิวขึ้นมาทันแน่นอน ถ้าเกิดว่าได้ชุบชีวิตขึ้นมาแบบล้างสถานะพิษออกหมดอะไรเงี้ย แล้วก็ลุ้นแค่ว่ามีจะเจอ Cycle Loop ครับ ทำให้ Frost Nova เราระเบิดออกมารัวๆ ลงพิษครับ พิษแน่นๆ โหแรงจัดครับ ยิงไม่เข้าเลยครับ น้ำแข็งผมเริ่มมาแล้วครับ เพราะว่าเมื่อกี้ติด haste ครับ Frost Nova เลยเลยค่อนข้างเบา แต่ว่า ulti heal ขั้นห้าของเรา ยังไม่ทันพิษของเขาครับ พิษเขาเร่งเร็วมาก เขามี P Battle Haste ครับ ฉะนั้นผมต้องมีตัด ตัด haste ด้วยครับ ไม่งั้น Frost Nova ผมจะเบาครับ เพราะว่าโดนตัดน้ำแข็ง P Battle Freeze ไป เลือกเป็น เอช พี Charge เอ้ย ulti ulti เอช พี ครับ เอช พี Charge นั่นแหละ แล้วก็ต้านน้ำแข็งครับ มากักด้วย มาใช้ด้วยครับเพิ่งสังเกตว่า skill freeze freeze พิษนี่ผมยังไม่มีเลยครับ ไม่รู้ว่าลืมหยิบหรือว่าไม่โผล่มาให้หยิบครับ โอ้แต่ว่าเรียบร้อยครับ พอเขามีต้านน้ำแข็งน้อยกับ haste ที่น้อยครับ ทำให้เราเขาโดน Frost Nova เราแบบเจ็บๆ จุกๆ Wolf Rider สาย ulti ไปแล้วครับ ตอนนั้น skill ulti น่าจะต้องวนกลับเข้ามาใน pool ค่อนข้างเยอะตอนนี้ เอช พี ต้องการอีกหนึ่ง skill เพื่อขึ้นการันตีครับ ผมเลยว่ายังไม่ซื้อแล้วกัน ยังไม่อยากรีบการันตี เอช ดี เค ขั้นหนึ่งครับ อ่า ขั้นสองแล้วครับ refresh หากันต่อครับ skill ต้านต่างๆ Persistent Freeze ครับ อ่า แล้ว P Battle Haste มาครับ มาดูว่าเขาจะมีต้านน้ำแข็งเท่าไหร่ครับ เปิดมารับไปเต็มๆห้าร้อยเลยครับ เรียบร้อยครับ Frost Nova ผมระเบิดเจ็บแน่นอน ulti ก็รัวแรงครับ ยิงฮิวไป เหมือนจะฮิวไม่ค่อยขึ้นนะ ulti ผม หรือว่า damage เขามันแรงพอกับ ulti heal ผมพอดีครับ เลยดูเหมือนไม่ค่อยขึ้น ฮิวขึ้นเป็นสองดาวแล้วครับ แล้วก็มาเป็น P Battle Head แล้วก็เป็น เอช พี Charge ครับ Refresh อีกหนึ่งทีครับ เอาเป็น Heal Head แล้วก็เงินหมด อืม ยังไม่ได้ Cycle Loop ครับ ถ้าได้ Cycle Loop คงจะดีกว่านี้ครับ Frost Nova รัวๆ ปึ้งปึ้งปึ้ง อะไรเงี้ย อย่างน้อยก็รัวกว่าตอนไม่มีครับ มาเจอพระม่วงสาย ulti อ๋อ ขึ้นวูนแล้วด้วยครับ อื้อหือ โดน Frost Nova เราเจ็บๆไปเลยครับ refresh กันต่อครับ อยากได้ Cycle Loop โอ้ แต่ว่า skill rare มาครับ charge damage ค่อนข้างโอเคนะ refresh ต่อครับ อืม Energy Regen หรือ Stun Ultimate ดีครับ เลือกเป็น Stun ครับ refresh ได้อีกสองครั้ง อ่า แต่เป็น เอช พี Boost มาแล้วครับ แล้วเดี๋ยวเป็น Healing Head เพื่อขึ้นการันตีเอา Cycle Loop งูสายน้ำแข็งครับ น้ำแข็งมีพิษด้วย แต่ว่า damage ยังแรงไม่เท่าเราครับ ไปครับ ได้ Cycle Loop แล้วขั้นหนึ่ง แล้วก็ Stun Ultimate ครับ จะเต็มขั้นสามแล้วครับ แต่ทุกคนเป็นสายแจกสถานะหมดเลยครับ จริงๆ choice Stun Ultimate นี่ไม่ค่อย ไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับ เปลืองเงินเปล่าๆ หลบก็ไม่มีด้วยครับ ตานี้ไม่จำเป็นต้องแบบ stun เลยครับ ลุงพิษครับ ลุงพิษโดนน้ำแข็งผมเรื่อยๆแล้วครับ ตอนนี้เรียบร้อยครับ โดนสร้าง haste ขึ้นมาไม่ทันครับ เหลือ ulti กับน้ำแข็งเพื่อขึ้นสี่ดาวครับ โอ้ย Cycle Loop มาครับ โอ้ยแล้ว skill ทองมาแล้วครับ จากการันตีสามดาวของเรา แล้ว Cycle Loop ผมมา ถ้า ถ้างั้นก็จะเป็น loop ตัว skill ทองของเฮดครับ ฟอนโนวาจะแบบทุกสองวิแทนครับ ก็ก็ดีครับ เพราะว่าเผื่อว่าน้ำแข็งติดไม่เยอะอะไรเงี้ย จะได้แบบว่าใช้เฮดทองในการแบก แต่จริงๆ ผมว่าถ้าเกิดอยากเล่นสายฟอนโนวาก็เลือกเป็น เอช ดี เค ก็ได้ครับ แต่ว่าเราต้องเข้าร่วมยังไงล่ะ ยิงไปครับ ยิงไป ยิงไปครับ อื้อหือรัวเป็นปืนกลเลยครับ นี่ขนาดบันฮิลยังไม่คันไม่ถึงสามดาวนะ ไปครับ เฮดทอง ผมหยิบ เอช พี น้ำแข็งเพื่อผมอยากขึ้นบันน้ำแข็งให้เป็นสี่ดาวครับ จะได้แปะ P Battle Feed แบบเจ็บๆหรือจุกๆไปเลยครับ อุ้ยแล้ว Cycle Cycle Loop มาแล้วครับ เพราะว่ามีคนเริ่มแท็กเยอะๆครับ skill ก็กลับ pool มา พอครบสามดาวเท่านั้นแหละครับ มีโอกาสติด สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่ามีโอกาสออกรัวๆครับ ยิงครับยิงยิงโอ้โหแรงจัด จริงๆผมควรหา เอช พี ต่อนะครับ อ่า เอช พี ชาร์จเต็มครับ เดี๋ยวเป็น เอช พี Feed ขึ้นสามดาวครับ เพื่อเอา skill ทอง วันชมพู item combo จัดเลยครับ แต่ซอมบี้ยังไงก็แท็กครับ เรียบร้อย พลังเงินยังไงก็สู้พลังรัน skill ทองเราไม่ได้ครับ เงินเราไม่มีครับ มีแต่ refresh กับ อี เอ็กซ์ พี ล้วนๆเลยครับ skill ทองสาม skill ครับ ไม่ต้านพิษ ไม่ต้าน wound ไม่มีมี spike เลยครับ ยิงกันสดๆอย่างนี้เลยครับ damage loop haste ไปเจ็ดดอกครับ ค่อนข้างตึงเลยครับ ตัวละครตัวนี้
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell.